สวัสดีครับ วันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความคืบหน้าการขยายถนนทร11สายอินบุรีสากเหล็ก จาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร ช่วงบ้านหนองบัวทองตำบลห้วยหอมอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ไปบ้านหนองขว้าวตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ โดยเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2567 Facebook ของสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม เขาได้ลงภาพข่าวว่านายชูเกียรติ โอทาริกผู้จัดการโครงการด้านสำรวจและออกแบบซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการโครงการพร้อมด้วยนายกิติพล ดวงเจ้ยผู้อำนวยการกลุ่มงานออกแบบทางที่ 3ซึ่งเป็นผู้จัดการโครงการ และนายสุกิจยินดีสุขผู้อำนวยการกลุ่มงานออกแบบโครงสร้างที่ 1ซึ่งเป็นคณะกรรมการกำกับด้านงานโครงสร้างและคณะวิศวกรจากสำนักสำรวจและออกแบบ ได้กล่าวรายงานพิธีเปิดการประชุมปฐมนิเทศหรือว่าการสัมมนาครั้งที่ 1โดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายชุมพิษเดชรัตน์มาเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม สำหรับโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลขทร11สายอินบุรี ถึงอำเภอสากเหล็ก ตอนบ้านหนองบัวทองถึงบ้านหนองขว้าว ประชุมกันที่หอประชุมดวงแก้วนพคุณโรงเรียนอนุบาลตากฟ้าอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่กลุ่มเป้าหมายพร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากกลุ่มเป้าหมาย สำหรับทร11เป็นถนนทางเลือกขึ้นไปภาคเหนือโดยไม่ต้องผ่านสะพานเดชาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งจะออกไปทางทิศตะวันออกขึ้นไปจังหวัดเพชรบูรณ์และพิษณุโลกได้โดยตรง สำหรับท่านที่เดินทางขึ้นเหนือเมื่อท่านออกมาจากกรุงเทพขับผ่านอยุธยาขับผ่านจังหวัดสิงห์บุรีท่านจะต้องผ่านเทวาลัยพระพรหมสิงห์บุรีซึ่งตรงนี้จะมีพระพรหมองค์ใหญ่ๆให้ท่านเตรียมตัวออกขวาเพื่อที่จะเข้าทร11 ครับสำหรับทร11ทางกรมทางหลวงเขาได้ขยายจาก2ช่องเป็น4ช่องจราจรมาจนเกือบครบถ้วนแล้วนะฮะ มันจะมีเหลือฟันหลอตรงช่วงบ้านหนองบัวทองตำบลห้วยหอมอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ไปจนถึงบ้านหนองขว้าว ตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีระยะทางที่เป็นฟันหลอนี่ก็ประมาณ20กว่ากิโลเมตร นะฮะซึ่งวันนี้มีการประชุม ที่จะ ทำเป็น4เลนก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยที่รอมาอย่างยาวนาน ส่วนที่เหลือยังเป็นฟันหลอเนี่ยนะฮะ มันก็ยังมีความอันตรายนะฮะเพราะว่าบางแห่งเนี่ยมันต้องขึ้นเขา นะฮะซึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นรถข้างหน้า แล้วถนนสายนี้ยังมีรถบรรทุกวิ่งกันเยอะมาก ทำให้แซงยากมากทั้งนี้เมื่อสร้างเสร็จเป็น4เลนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณกรมทางหลวงPPFC ที่เข้ามารับชม มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ